สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นเตา KB5 จุดอัตโนมัตินะครับโครงสร้างนี้เป็นสแตนเลสหนา 100% เลยนะครับตัวนี้สแตนเลสแท้ 100% นะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ อุปกรณ์การที่ใช้นะครับแม้กระทั่ง spark ก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ที่วางเตาที่วางพวกภาชนะวางหม้อวางกระทะเนี่ยเราทำจากเหล็กหล่อเลยนะครับทำจากเหล็กหล่อเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานเนี่ยนานแน่นอนแล้วครับและรุ่นจุดอัตโนมัตินี่ครับไม่ต้องใช้ปืนยิงนะครับ เราเป็นระบบแมกนิโตจุดอัตโนมัติเลยแล้วก็เร่งหรี่เนี่ยอยู่ที่มือนี่เลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับโครงสร้างก็เตาเนี่ยโครงสร้างใหญ่นะครับสามารถรองรับของน้ำหนักนะหม้อที่มีน้ำหนักเยอะๆได้นะครับก็สะดวกสบายไฟแรงด้วยนะครับไฟแรงแล้วก็สวยไฟสวยนะครับภาชนะไม่ดำน่าใช้ด้วยแข็งแรงนะครับของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับคุณลูกค้านะครับก็ชมคลิปดูแล้วนะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับชมคลิปดูนะครับเป็นเตา คู่นะครับอันนี้เขาเรียกเตา spark คู่นะครับก็ชมคลิปคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ให้นี้นะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง LINE ก็สามารถคุยกันได้เหมือนกันนะครับก็ชมสั่งซื้อได้เลยครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศชมคลิปรายละเอียดก่อนนะครับชมก่อนนะครับก็ชมคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับชมคลิปนะครับเชิญครับ
เราก็จะมาสาธิตเตาเร่งพิเศษ หัวเตา KB5 คู่ รุ่นจุดอัตโนมัตินะครับสเตนเลสหนา 3.4 นะครับรุ่นนี้ยี่ห้อไฮแก๊ส นะครับ มาดูความพิเศษของเตาตัวนี้นะครับ เป็นสเตนเลสหนาแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับตัวนี้แม่เหล็กดูดไม่ติด จานรองตัวนี้รองที่วางหม้อภาชนะกระทะ ตัวนี้ทำมาจากเหล็กหล่อนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้จะหัก จะผุเป็นสนิมหัก ก็อายุการใช้งานนานมาก2หัวเตานะครับตัวนี้แล้วก็เป็น spark จุดอัตโนมัติ สามารถปรับ ระดับ ความแรงของไฟได้ แล้วก็มีลิ้นชักตัวนี้ลิ้นชัก กันเศษอาหารหล่นลงมา ลิ้นชัก เศษอาหารหล่นลงมาเราก็ดึงลิ้นชักไปทิ้งได้เลย สองข้างมีลิ้นชักให้สองข้างนะครับมีลิ้นชักให้สองข้าง ทีนี้เราก็มาดูการทำงานของเตาตัวนี้นะครับ ถ้าเราหัวปรับกระสายเป็นหัวเร่งนะครับนี่ใส่เข้ามาแล้วถ้าเป็นระบบ safety ของไฮแก๊สยิ่งดีใหญ่เลยนะครับทีนี้เราก็มาจุดให้ดู แต่ก็ไม่เป็นไรครับครั้งแรกนะครับ นะครับติดแล้วนะครับอันนี้เบานะครับสามารถเบาได้ แล้วก็เร่งแรงได้ครับ เร่งแรงได้ นะครับสองหัวเตาอันนี้ผมเบาไว้นะครับมาดูเตาตัวข้างนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ ก็ไฟก็ปานกลางปานกลางถ้าเราจะเร่งปุ๊บก็เร่งได้เหมือนกันทันใจมากเลยน่าใช้ครับนี้น่าใช้ผัดผักบุ้งไฟแดงนี่โอ้โหสบายเลยนะครับนี่น่าใช้จริงๆเตารุ่นนี้น่าใช้จริงๆนะครับตัวนี้คือเตา Spark Auto KB5 สแตนเลส 3.304 สแตนเลสหนาสแตนเลสแท้ 100% ของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับตัวนี้น่าใช้มากนะครับถ้าคุณลูกค้าดูคลิปนี้แล้วและสนใจก็โทรมาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ครับ เรายินดีส่งให้ทั่วประเทศเลยหรือจะมาสั่งจองที่หน้าร้านก็ได้นะครับ สนใจแล้วโทรเข้ามาได้เลยนะครับ จากร้านตลาดไทยแก๊สนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ